ดีค่ะ วันนี้เรามาเมนูอะไรเอ่ย
ต้มยำไก่
ไก่ นี่ไงใส่
ไปวัด
เอาไปวัดกันนะคะ
เสร็จแล้วเหรอหวัดดีค่ะ
นี่แม่ครัวเรา
เปิดมาหวัดดีค่ะ หัวเป็นยังไง
หัวก็สวย
ยุ่งเหยิง ยุ่งเหยิงเลยใส่ไอ้นี่ไปซื้อ อากาศดีนะเย็นเย็นอากาศ
ไปซื้อกับข้าวมานะเมื่อเช้าพาเข้าบ้านกกตูม
อากาศเย็นดีจังเลยแบบ ขับรถนี่แบบ โอ้โห ได้อากาศ หมาไล่อีกต่างหาก
หมาไล่ หมาสองบ้านพากันไล่
หมาไล่รถ
เพราะว่ามันมีกลิ่นไอ้บิ๊กอยู่ไง มันก็วิ่งไล่ละ
โอ้โห อุตส่าห์ให้ไก่ก็ไม่กินอีกยังจะมาไล่หาคน
ก็จะไล่ไง ไม่กินไก่จะไล่อ่ะ
ให้มันเดือดเดือดก่อน
ถ้าพีถ้าเพอเราอยู่
อยู่ไหนอะมา
เดี๋ยว
เสร็จแล้วฉีกแล้ว โอเคแล้วเรียบร้อยเห็นไหมเดี๋ยวเราก็เก็บที่หลัง ไหนทัพพีมันเดือดหรือยังเดือดแล้วก็คนคนคนเออ ใส่แบบครบเลยนะเนี่ย ทั้งตีนทั้งปีกทั้ง แต่ไม่เมื่อวานลืมตับเนาะใส่ให้ครบทุกอย่าง ลืมตับลืมตับ มีตีนมีปีกมีหน้าอกมีอะไร เนื้อเนื้อตอนแรกจะซื้อเป็นตัวก็มันมานั่งสับอีกปุ๊บปุ๊บ
โอ้ยลำบากกระเด็นกระโดน
ซื้อปีกปีกตีนนู่นนี่นั่น เอาลืมมะขามเปียกมะนงมะนาวลืมเลยป้าถอน
นั่นข้าจะคุยแล้วแหละ เดี๋ยวไปหาบางอย่าง
โธ่ เอ้ยป้าถอนไม่ได้บอกลืมเลยบอกแล้ว สมองปลาปลาทองอ่ะ
มะเขือเทศเราหมด
มะเขือเทศไม่ใส่เราไม่ชอบใส่
หมดเลย มะนาวมะขาม
มันเออมะขามเนี่ยมะขามมันไม่เปรี้ยว
เดี๋ยวไปหักคอเอาก่อนเด้อ
เออ ลืมจำได้เลยมะนาวเอ้ยมะขามเปรี้ยวนะมันจะได้รสชาติ
เดี๋ยววันนี้ต้องหัก
ต้มยำไก่ มะขามเปียกก็ดีกว่าไหมไอเนี่ยมันไม่เปรี้ยวแล้วมันก็ทำให้ฝาดด้วยมะขามเจ้าเนี่ย สรุปก็ลืมจนได้ชีน้อย
ขึ้นมาทีไร
น้ำ
ฮะ
โอ้ย
เอาแม่มาขามเปียก
เออเอามา
ชิมดูดิ
ไม่ใช่แบบเดิมนะ
ตัวนี้มันหวาน ตัวนี้มันหวาน ตัวนี้
มันหวานแล้วมันฝาด
เออน่ะจิ
ใส่แล้วมันก็ฝาดไปเลย อันนั้นน่ะ ปรุงแล้วก็ได้รสชาติยากมากเลย
ผ้าข้างบนเราลงไปข้างล่างหมดได้ปั่นผ้าคีริ้วด้วย
อะไร
ผ้าคีริ้ว
ผ้าคีริ้ว
ไปข้างล่างก็ทิ้งข้างล่าง
ฮะขี้ริ้วแบบไหนอะป้าถอน
คีริ้วเช็ดมือเช็ดตรงนี้ค่ะ
เออ เปรี้ยวไหม ต้องเปรี้ยวนะมะขามเปรี้ยวนะ
เปรี้ยว เอาชิม
ไม่ใช่หวานไม่ต้องชิมถ้ามันเปรี้ยวโอเค
นั่น เดี๋ยวหาว่าหนูกินหวานอีก
แอะ ไม่ใช่มะขามนั้นน่ะ มันมันหวานแล้วมันก็
ตัวนี้มันหวานอ่ะ
มันหวานมันไม่มีเปรี้ยวเลย พอใส่ไปมันฝาดด้วย ไม่ได้อืมทำอืม
เหรอเดี๋ยวนึ่งใส่ข้าวเหนียวเนาะ
บอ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 เจ้าจะกินเจ้าก็กินไปคนเดียว
นึ่งแล้วก็บายข้าวเหนียวไงอร่อยอ่ะ
เออ กินไปคนเดียวเลยอันนี้เดี๋ยวเอาเก็บไว้
อ๋อป้าต้อยป้าดำยังไม่เห็นมาเหรอ
ใคร
รถตลาดข้าวนะ
เอ้าเขามาสายๆมั่งนี่มันกี่โมง
มานี่ไม่ได้เวลาแล้วไง
มาเนี่ยรู้คือดีอีกเคที่ที่ที่
เหรออยู่ตรงไหนหัวหน้า
จะไปเอาอะไรอีกอะเอาอะไรอีกป้าถอน เอาอะไรอีก ที่ที่หลังอะหัดปลูกไว้มั่งนะผักชีฝรั่งน่ะมันอยู่
บอกตะมองอ่ะ
มันอยู่ทั้งปีทั้งชาติ
นาบอกให้เอาดินดำมาใส่แล้วจะสิบห้ากระสอบ
พอจะ พอจะหาทำอุ้ยแม่ลูก เอาไว้ใส่นู่นนี่อะไรมันก็ได้หมดใส่ร่องใส่ลาบ
ปลูกสักสองสามต้นเลย
มันก็ปลูก ถ้าปลูกไว้มันก็อยู่ทั้งปีทั้งชาติอะนะหาซื้อยากมากเลย
เพราะว่าจะขุดดินมาไว้ก็
ใส่ลาบใส่อะไรใส่ได้หมดทุกอย่างอ่ะ มันก็เป็นสมุนไพรนั่นแหละ อะไรหาซื้อยังไม่ค่อยจะมีเลย
อืม บ้านเราไม่กินเราก็ไม่ปลูกไงแม่
โอ้ย
ปลูกทำไมปลูกไม่กิน
กินสิมันก็อยู่นะ
อ้าวก็แม่มาปีสามปีมาทีนึง มันก็ตายดับหมดแล้วหน้าแรง
หืม มันไม่ตาย มันไม่มีการตายต้นผักชีฝรั่งเนี่ย มันก็อยู่ของมันแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีดอกใช่ไหมแล้วมันก็จะร่วง
อ่า
แล้วมันก็จะเกิดอยู่แบบนั้นแหละ
อ๋อ แต่มกเดี๋ยวต้องเอามาปลูกอ่ะ
เออ มันตายยากจะตาย
ว่าให้ไก่
ถ้ามันอยู่ติดแล้วอะ เราแบบยังไงอะทำกับข้าว
เนี่ย
ใส่ลาบใส่อะไรเนี่ยมันจะหอมมากๆเลยแล้วใส่ต้มยำได้ทุกอย่างอะ มันก็เป็นสมุนไพรด้วย มันได้กิน
ปาดเลยใช่ไหม
ปาดเลย ปาดแบบไหน อย่าปาดแบบนั้น
อาสาเอาเอง
ปาดแบบนั้นมันจะไม่ได้น้ำมันมันมันไอ้นี่น้ำบีบน้ำออกยากอืมมันเห็นไหมยังกลางเลย
ฮะ โอ้
มันกลางไปเลยนะเนี่ย ฉันมองไม่เห็นเอาเอาเม็ดออกให้หน่อย
มันมีตะแกรงกอกอยู่ในกองไหม
จะกองทำไมเราเนื้อมะเนื้อมะนาวก็หายหมดสิ มองไม่เห็นมันว่ามันตรงไหนไม่
มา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 
ไม่ใช่ผ่ากลางผ่าริม
ใช่ มา
อืมอืม
โอ้ทะเลาะกันแล้วนะนี่กับคุณครูนี่
ไอ้ผ่ากลางมันบีบออกยากแล้วมะนาวก็มีแต่เม็ดอีกต่างหาก
เคยดุแต่ประดอนนะในนี้มีคนมาดุเราแล้วนะ
อืม
กรรมไม่ต้องชาติหน้าเลยนี่วันนี้วันพรุ่งนี้นี่แหละเนี่ยเห็นเห็นเลย
ถ้านี้เห็นเห็นไหนมะขามเราใส่ไปเลย
เอาเม็ดออกด้วย
เออ แบบนี้สิมันถึงจะเปรี้ยว อืม
อืม
อันนั้นนี่มีหวานเค็มจางแล้วแต่แบบแบบว่าฝาดไปเลย
เอา ก็มะขามเนาะ
ทำน้ำจิ้มวันนั้นอะโอ้โหปรุงแล้วปรุงอีก
ปรุงมากยากมากเลยวันนั้นน่ะ
ใช่
อันนั้นมาอันนี้มานะมะขามไม่เปรี้ยวไหม
มัน มันฝาดไปแล้วทำให้เสียรสหมด
อืม แม่รักเอ้ย เดี๋ยวแม่รักคนนี้กลับไปหนูก็ลืมแล้วแหละเวลาต้มยำเนี่ย
เนี่ยมันง่ายๆนี่ ใส่ไป ง่ายจะตายแล้วนี่อะไร สารพัดมะขามแล้วนี่มะขามอะไรเนี่ย
มะขาม ก็มะขามเปรี้ยวนั่นแหละหนูเห็นมันดำหนูก็เลยไม่ให้เจ้า
บ้าเหรอ แล้วจะไปเอามาทำไม
เอาหนูก็ไปเอาสีสวยๆมาให้แล้วเนาะเหมือนหน้าตาหนูนี่
อือหือ ดูสินี่อร่อย อร่อย
เออ หนูเห็นมันดำแม่หนูก็ไม่ชอบของดำไง
ไม่ มันไม่ใช่มะขามมันแก่แล้วมันเป็นอย่างนี้แหละโถเอ้ยอยู่นี่มีก็วิ่งไปหาดู
อะไร เอาแม่หนูก็กลัวจะว่าทำไมมะขามดำจัง
ไม่ไม่มันมันนานแล้วมันก็อย่างนี้แหละมะขามเปรี้ยว
ไง อ๋อขอบคุณนะที่เข้าใจ หนูก็กลัวแม่ติหนูไง ว่ามะขามบ้านยายถ่อนมันดำ
ไม มันยิ่งยิ่งทำไปขายเมืองนอกนะ มันเป็นอย่างนี้แหละเพราะว่ามันเขาต้องเก็บไว้ไง
เออ แม่ถ้าหนูเอาเข้าตู้เย็นนะมันจะสวยเลยนะหนูเอาให้แม่ FC หนูหมดแล้วมะขามเปรี้ยวอ่ะ
ก็เนี่ยวิ่งไปหาทำไมนี่ไง มันไม่ใช่ดำมันเป็น
เออ
มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละมะขามแกะแล้วลมมันถูกลมมั่งอะไรมั่ง
เออ ขอบคุณนะ
โถเอ้ยก็วิ่งไปหาแต่ตั้งไกลมีอยู่ก็ไม่บอก
ไปเอาบ้านใหญ่
นี่แหละ แล้วมันเวลาเราทำ
พอไหมแม่ลูกนี้สองลูกนี่
เดี๋ยวเราจะไปดูซื้อ
เดี๋ยวค่อยปาดอีกไหม
พอพอพอก่อน
เดี๋ยวค่อยปาดแล้วเนาะ
เพราะเราใส่มะขามมั่งแล้ว
โอ
ทำเหมือนจะงานยักษ์นะ
้ ทำทีนะอลังการให้ได้พวกหนูนะ
เอาเอาน้ำมาใส่อีกไหมเดี๋ยวก็เนี่ย
ฮะ
เพราะว่า
น้ำมันน้อยบ่
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะได้ตัด
มีหม้อใส่ไหมเนี่ย
เนื้อเยอะเนื้อเยอะเนื้อเยอะ
เดี๋ยว
มันจะได้แซ่บๆไง
ก็ปุ๊บเปิดน้ำ
น้ำจะแห้งแล้วมา
อะนึกว่าหนูจะเอาหม้อเล็กตักเข้า
โอ้ยเนาะ เปิดแรกๆนี่ก็เปียกส้มเลย ก็ยังว่าอยู่เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปรีดแบบแบบมันลอยพักไงเสื้อน่ะ จะใส่ เดี๋ยวนี้วันนี้จะต้องซักผ้าสักหน่อย
ไม่ได้ขึ้นไปหาทัพพีตักข้าวเราเลยเนาะโอ้ย
ตักไปไหนอีกทัพพีเยอะแยะ
ไม่ไม่ทัพพีตักข้าวหนูเหมือนมันไม่มีอะบนบ้าน
ทำกับข้าวมันพิถีพิถันอยู่เด้
ใช่
ไม่ใช่ว่า
ใส่ใจด้วยนะอ้าวอยู่กับแม่รักตรงนี้นะ
ไม่ใช่ว่าสัตว์แต่ทำเสียดายเสียดายว่าเห็ดเขามีแค่นี้ไม่งั้นดันใส่แล้วมันยุบไง
เออ โอ้แค่นี้
ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้ก็แค่นี้
เออแค่นี้ก็หอมปากหอมคอแล้วแม่เอ้ยดีกว่าไม่มีอะไรเลย
แค่นี้ก็แค่ เออ
นึกว่าจะไม่มีสักดอกให้แหละ
เออใช่ ดีนะเขามีแค่นี้
อืม บนบ้านมีไหม
แค่นี้ก็แค่นี้
หมดแล้วไปซื้อมาไว้
น้ำปลาเขาไปอยู่ไหนหมดเนี่ย โอ้เจอแล้วอยู่นี่ เจอแล้วเจอแล้ว กระเด็นอืมแมลงเยอะมาก
เธออยากจะร้อง
เราก็มาทำพริกแกงอีก เก็บไว้ ผัดเผ็ดมะเขือแล้วพรุ่งนี้ใส่บาตรผัดเผ็ด ไก่ใส่มะเขือ มะขามอยู่ไหนบี้มันหน่อยป้าถอนไปไหนแล้วเนี่ยมะขาม